แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคุณตั้งเป้าหมายว่ารายได้จากยอดขายของการไลฟ์สดมีเป้าไว้ว่าอยู่ที่ควรจะอยู่ที่ปีละเท่าไหร่
เอาเฉลี่ยเป็นวันแล้วกัน ถ้าเมย์ทำทุกวันน่ะค่ะ
อืม
เมย์อยากได้ประมาณสักขั้นต่ำสัก
อืม
หมื่น
อือฮึ
ค่ะ ต่อวัน
เคยเจอคอมเมนต์ drama หรือว่าปัญหาในการไลฟ์ยังไงบ้างครับ
ปั่น
อืม
พิมพ์คำต้องห้ามที่เราพูดไม่ได้มา แล้วก็ซ้ำ
อืม
ๆ ย้ำ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ที่เจอเมื่อก่อน แล้วก็จะมีเป็นประเภทแบบว่า มา มาบอกว่า ซื้อมาทานแล้ว อย่างงั้นอย่างงี้ แต่ทั้ง ๆ ที่จริงไปดูแล้วไม่ได้เป็นลูกค้าเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเจอ
อืม อืม
บ่อยเมื่อก่อน แล้วก็เป็นพวกที่คุกคาม
คุกคาม
ใช่ บาง บางบาง
อืม
บาง บางที อะไรเงี้ยเหมือนโรคจิต
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเจอบ่อย
อืม อืมครับ
เพราะว่าเราไลฟ์ ส่วนมากเมย์จะไลฟ์รอบดึก
อืม
อา ค่ะ
อืมเอ่อการที่พิมพ์คำพูดย้ำๆเขาต้องการอะไรเพื่อเพื่อให้เราตอบคำถามแล้วให้มันโดนละเมิดหรือว่ายังไงครับ
ประมาณนั้น
อ๋อ
จุดประสงค์เขาก็น่าจะเป็นอย่างงั้น เพราะว่าถ้าเราไม่พูดในสิ่งที่เขาพิมพ์มา
อือฮึ อืม
เขาก็จะพิมพ์ซ้ำ ย้ำ ๆ มาเพื่อให้เราพูด เราก็จะถามว่า
อืม
"แล้วทำไมไม่อ่าน ทำไมไม่อ่านสักที"
อืม
เงี้ยค่ะ เราก็จะทำการบล็อกเสียส่วนใหญ่
อืม
แต่เรา ก่อนที่จะบล็อกเราจะดูก่อนว่า
อืม
ใช่คนจริงไหม ลูกค้าเราจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึเพราะว่าบางทีคนที่เขาเขาเข้ามาดูเขาก็ไม่ใช่ลูกค้าแต่แต่เป็นคู่แข่งถูกไหมครับ
ค่ะ
อาโอเคก็เลยต้องการให้ให้เราพูดอะไรที่มันล่อแหลมสุ่มเสี่ยงเพื่อที่จะโดนละเมิด
ค่ะ
อ๋อโอเคนี่คือปัญหาของหน้างานในการไลฟ์เนาะสิ่งที่ยากที่สุดในการทำอาชีพไลฟ์สดเนี่ยคืออะไรอะ
ค่ะ สิ่งที่ยากที่สุด ยากที่สุดเลยก็คือ